ขยับไปครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับเพชรดำครับฮุกขวาซ้ายครับไม่โดน ตีเข่าครับเอาละครับอยู่ที่จังหวะลักษณะการจับด้วยนะครับถ้าเกิดจับได้เปรียบก็ถือว่าสร้างจังหวะตีได้ครับ อ้าวแต่ว่าเพชรดำก็แทงซ้ายครับยัดเข้าไป ขวาของเพชรดำครับกล้าศึกตบด้วยซ้ายครับ แยกออกมาครับธนายชัยจำนง
อ่ะ ไปครับ ขยับเข้าหาครับ เพชรดำหมัดซ้ายตีเข่าสวนขึ้นไปครับ รวบไปครับวงในตีครับ ล็อกมาตีมาตีคืนขวางไว้แล้วพยายามบิดใช้ลูกแข็งแรงครับเอาครับและแม่นี่ครับตัวเกือบหลุดเชือกไปเลยครับ พยายามกระชากมาลุยมาครับเดินต่อ ซ้ายครับต่างฝ่ายต่างโอ้แล้วนี่ยังไงครับแม่ โอ้ไป ฟ้องว่าโดนกระจับครับเอาไงครับ
เอาละครับประสานแข้งกันนะครับไหวไม่ไหวครับโอ้ละยุติเลยครับ ดูเหมือนเจ้าตัวนั้นจะกลุ่มตรงนั้นแหละนะครับ อ่าแต่ว่าที่แน่ๆในชูมือไปก่อนครับ เอาละครับ ก็เป็นชัยชนะของเพชรดำ BS. มวยไทยนะครับ เอาชนะน็อกทางด้านของกล้าศึกยูโซบคานตอละงูไปได้ โอ้นี่ยังจุกเจ็บอยู่นะครับกล้าศึก เดี๋ยวเราจะมีให้ได้ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ โดนที่ท่าไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ทำไมไปต่อไม่ไหวครับกล้าศึก ผู้โดยสารในเพียบนะครับมากันไกลด้วยครับจากอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับประสานแข้งครับ มุมนี้นี่ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับมุมนี้น่าจะชัดแล้ว โอ้ยิงไม่ชัดไปใหญ่เลยนะครับแข้งซ้ายครับ มันอยู่ฝั่งนู้นนะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืมมันก็ มันก็ไม่ได้ชัดว่าโดนกระจับนะครับ อ่า นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่รอคอยว่า มันก็ ไม่ไม่โดนแล้วครับอย่างนี้ครับ อาจจะอาจจะนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่โดนไม่ใช่ว่าโดนไม่ได้นะครับคือเตะ